กราบสวัสดีค่ะทุกท่าน เย้ชโยชโยชโย ดีใจที่สุดเลยค่ะทุกคนคะ ทุกคนที่ได้ดูข่าวพระราชสำนักในคืนนี้นะคะอุ้ย ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนำนายเกษมจันแก้วองคมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่และรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษทจว.จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวน 6 พระอาราม ได้แก่ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา และที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวน 7 พระอารามได้แก่ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์ สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าประจำปี 2564 จบนะ ข่าวลืออัปมงคลของพวกพม่ากลับชาติมาเกิดเป็นคนไทยที่จ้องทำลายพระมหากษัตริย์ไทย ดีใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกตื้นตันใจ ในความที่หลายวันมานี้นะคะ ตั้งแต่มีข่าวลือที่ไม่เป็นมงคลออกมานะคะ ดิฉันยอมรับเลยว่าดิฉันไม่มีแรง ดิฉันรู้สึกว่าแม้ดิฉันจะทราบความจริง แต่ดิฉันก็เฝ้ารอพระองค์ที่จะ เห็นพระองค์ท่าน มา ทรง พลิก วิกฤตนี้ให้กลับกลายจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ คือ เรารักพระองค์ท่านและเราก็เชื่อมั่นนะคะ เราเป็นประชาชนคนหนึ่ง เราไม่ได้อยู่ในวัง เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเห็นพระองค์ท่านเหมือนกับทุกๆท่าน ที่ทุกคนก็บอกว่าเอาภาพล่าสุดมาสิ ภาพจริงมาสิ เราก็ไม่สามารถที่จะไปหาภาพไหนมาให้ทุกคนได้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นประชาชนธรรมดาเท่านั้น จนวันนี้ค่ะ พระองค์ออกมา เป็นวาระดิถีที่ ดีมากๆนะคะ เป็นวันสำคัญของโลกนะคะ วันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันสำคัญของโลก ไม่ใช่แค่สำคัญเฉพาะ พุทธศาสนิกชนของศาสนาพุทธเท่านั้น แต่ยังเป็นวันที่ อุบัติขึ้นของมหาบุรุษเอกของโลกคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ดิฉันดีใจมากๆนะคะที่พระองค์ท่านได้เสด็จออกมานับเป็นฤกษ์งามยามดีอย่างที่สุดเป็นมงคลชีวิตแก่ พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกๆพระองค์นะคะดิฉันคิดว่าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดูข่าวราชสำนักอย่างมีความสุขเหลือเกินค่ะนี่ไงคะภาพล่าสุดของพระองค์ท่านนี่ไงคะสิ่งที่พระองค์ท่านเป็นพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์การที่พระองค์ท่านได้ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานสีหน้าของทุกๆพระองค์นะคะ ในหลวงทรง สดชื่นแจ่มใส ทรงใบหน้านะคะ ทรงหล่อมากเพคะขอพระบรมเดชานุญาตนะเพคะทรงดูลุค smart แข็งแรงสุดๆทรงแบบที่สุดเลยเพคะสมเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ของปวงชนชาวไทย ข้าพุทธเจ้าดีใจเหลือเกินเพคะ และสมเด็จพระบรมราชินีนะคะก็ทรงงดงาม ดูพระพักตร์ผ่องใส ดูเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยและพระสนมเอกนะคะเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีก็งดงามเหลือเกินค่ะอ่อนช้อยเป็นหนึ่งในครอบครัวของพระองค์ท่าน เป็นนารีที่พร้อมจะพิทักษ์ดูแล ในหลวงรัชกาลที่10และก็นอบน้อมแด่สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพระบรมราชินีนะคะพระราชินีงดงามคือ มีความสุขจริงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ดีใจด้วยกันนะคะคืนนี้ ได้หลับเต็มตื่นค่ะหลับได้แบบ นอนหลับฝันดีจริงๆค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบแทบพระบาทใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ดีใจเหลือเกินเพคะ ขอบพระคุณพระองค์เหลือเกินที่ ได้เสด็จออกมาโปรด ปวงข้าพุทธเจ้าปวงชนชาวไทยเฝ้ารอมานานหลายวันเหลือเกินเป็นห่วงทูลกระหม่อมแก้วว่าจะเป็นอะไร ห่วงเหลือเกินจนวันนี้มีความสุขเหลือเกินค่ะ ข่าวลือก็คือเรื่องเท็จเรื่องไม่จริงคนจริงต้องไม่กลัวข่าวลือเพคะ ต่อไปนี้ข้าพุทธเจ้าจะมั่นใจมั่นคงยิ่งยืนยิ่งยงใน องค์พระจักรีรัชกาลที่10ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เรารักในหลวงรัชกาลที่10เรารักในหลวงรัชกาลที่10เรารักในหลวงรัชกาลที่10ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ